คือเนื้อเรื่องของ EP 1ที่เรา
เอาเลยเดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนไม่รู้นะ
อ่านหน้าจอเหรอ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเพื่อนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ ใช่ ที่นี่เขาบอกว่านี่คือที่ภูเขานี่ใช่ไหม น่าจะใช่แหละตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขา โอเค นั่นเราจะทำยังไงกันต่อ เอ๊ะ Wither Skeleton แกบอกว่าอะไรนะ Wither Skeleton เขาบอกว่าให้เราไปที่ไหนไม่รู้นะ เฮ้ยพวกแกคือใครกันแกตายได้นี่นะแน่อือแน่อือแน่อืออ่าแน่นะอือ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 นี่นะโอ้ อะไรนะ Wither Skeleton เราต้องไปไหนต่อ อะไรนะเราต้องทำยังไงต่อ Wither Skeleton ลำไหนเลอะ อะไรนะแกคือใครไม่ทราบโอ้แต่ มาในแล้วนี่นะ เฮ้อ อ้าวเจ็บมากอู้ โอ้ไม่นะแกทำเพื่อฉัน โอ้ยขอโทษเพื่อน เพื่อนใจจะถึงคนแล้ว แกทำเพื่อฉันไม่ได้เลยให้เนี่ย โอ้นะ ปัง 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 อะไรแกตายซะเหอะนะ เฮ้ยแกหยุดดีๆนะแกทำเพื่อฉันแกต้องตาย เย่ อ้า โอ้ยฉันจะฆ่าแกแล้วนี่นะ มึงไม่รู้นี่ จะขอโทษด้วยนะเพื่อนแต่มันจำเป็นจะขอส่งแกก่อนก็แล้วกัน เออ
แต่ถ้าแบบนี้มันจะระเบิดแรงไหม แต่ว่า
เฮ้ยไม่ได้เผื่อฉันตายแล้วโอ้ no เออ อะไรฉันจะจัดการแกแล้ว เออ เฮ้ย โอ้แกกล้าดีมากใช่ไหม โอ้ทำไมไม่เป็นไรโอ้ ฉันจะจัดการทุกคนและฉันก็ต้องไป EP ติดตาม EP ต่อไปอู้ เนี่ยแป๊บนึง ฉันจะไม่ไปหรอกนะ ไป ฉันจะไปละ